โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและมันนี้นะครับผมนะและคลิปนี้นะครับผมจะมาปั้นเจ้าอะตอมิกนะครับผมนะตั้งแต่ศูนย์นะครับผมตั้งแต่ที่สุ่มมาได้เนี่ยยันโหดเลยนะครับผมนะแล้วผมจะดันแบบสุดจัดเลยนะครับผมหลังจากที่ผมดันเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมารีวิวอะตอมิกกันนะครับผมว่าได้พลังประมาณเท่าไหร่ครับผมนะแล้วหลังจากที่ใส่ของแล้วเนี่ยผมใส่อะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็เล่นเป็นแบบไหนบ้างแล้วผมจะมามีการรีวิว พี วี พี ด้วยนะครับมาเดี๋ยวก่อนเริ่มกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกครับนี่เลยครับผม Richmanshop ครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richmanshop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มครับสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดในซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแพ็กโตดำล่าสุดก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับผมปั้นกันสดๆเลยสำหรับอะตอมิกนะครับผมมาเป็นยังไงไปดูเลยครับผมลุย โอเคครับผมครับตอนนี้ผมก็ปั้นเจ้าอะตอมิกนะครับผมมาร่าง SSR บวกนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตรงนี้ก็พลังทั้งหมดเนี่ยยี่สิบล้านนะครับผมแล้วก็ปั้นมาเป็นสองดาวม่วงนะครับผมเวลหนึ่งร้อยยี่สิบกรอบรุ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าตัวของอะตอมิกของผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผม passive สองเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอะตอมิกนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ใส่มาเป็น passive สองเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาดูโซนอื่นกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างโซนอื่นๆนะครับผมตัวนี้ก็มี skill นะครับผมเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับผมอันดันเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะทำห้าดาวนะแต่ว่าผมไม่รีบนะครับผมเนื่องจากว่าอ่า passive ห้าดาวเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความอึดนะครับผมนะรับ damage ที่ไม่ติด cri ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิวเลือดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยไม่รีบนะเพราะว่าเราเราต้องเก็บอ่าใช้เวลาเก็บตัวของจิ๊กซอว์ม่วงอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไม่ดันนะห้าดาวนะครับผมก็เก็บเศษไว้ก่อนนะครับไม่รีบไม่รีบนะครับผมเล่นแบบประหยัดประหยัดนะฮะต่อมาครับผมแผ่นทักษะนะฮะแผ่นทักษะตรงนี้ครับใส่เป็นแผ่นแทงทะลุนะครับผมเวลเจ็ด สามอันเลยนะครับผมสามอันเลยนะฮะแล้วก็มีแผ่นกำแพงแข็งสองอันนะครับผมแล้วก็มีแผ่นต่อต้านหนึ่งอันนะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของแผ่นต่อต้านนะครับผมแล้วก็แผ่นตัวแผ่นแทงทะลุนะครับผมที่ใส่มาแล้วมาดูในส่วนอื่นบ้างครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมตัวนี้การ buff พิเศษนะฮะใส่มาเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบทั้งคู่แล้วนะครับตรงนี้อัดหนักอัดเต็มเลยนะฮะอุปกรณ์นะครับผมใส่เป็นถุงมือจักรกลนะฮะสามดาวม่วงนะครับผมนะหมดเลยนะทั้งสี่ชิ้นนะครับผมนะตรงนี้ครับสามดาวม่วงหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัวของอะตอมิกนะฮะการ buff ครับผมมาตรงนี้ใส่เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวครับโบนัส เอช พี หนึ่งแถวนะครับแล้วมาดูตรงนี้ฮะใส่เป็นการ์ด buff cri นะครับผมอันนี้แบบโอ้โหภูมิใจนำเสนอเลยการ์ด buff โคตรมหา cri นะครับผมอัตรา damage สามแถวครับผมพลังโจมตีหนึ่งแถว <laughs> รียังไงให้มันฟุกติดอย่างนี้ถามจริง <laughs> ว่ารีฟุกติดมานะนะครับผมนะบอกเลยว่าของเด็ดเลยนะอันนี้นะครับผมเมื่อเช้านะเพิ่งรีฟุกติดมาแล้วนี้อัตรา critical สองแถวนะครับพลังโจมตีหนึ่งแถวฮะเลือดหนึ่งแถวแล้วก็อัตราต้านทานหนึ่งแถวนะครับผมก็เป็นสามแถวนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเรามาดูตรงนี้ฮะคุณสมบัตินะครับผมก็พลังโจมตีอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่เจ็ดล้านแปดแสนนะครับผมในส่วนของอะตอมิกนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอะตอมิกนะครับเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับผมว่าในส่วนของการ พี วี พี ครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวจะกดลานประลองแล้วมาดูความเดือดของอะตอมิกกันนะครับผมว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับมาไปลุยกันเลยครับผม let's go ตรงนี้มาดูในการพลองนะฮะผมเจอกับเคียวซามะนะครับผมอันดับสองเซิร์ฟเวอร์พลังแปดสิบสี่ล้านนะครับมาตอนนี้เล่นเป็นทีมอะตอมิกครับปู่แฟงนะครับผมนะตรงนี้แล้วก็เล่นเป็นกระบองเหล็กนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับผมผมเล่นเป็นกระบองเหล็กอยู่ด้านหน้านะฮะแล้วตรงนี้มา Easy Vector เปิดก่อนเลยจังหวะนี้มา King Engine หนึ่งทีเปิดมาก่อนแล้วมาดูความแรงของอะตอมิกกันว่าจะฟาดประมาณเท่าไหร่ครับแต่ว่าตำแหน่งที่ผมยืนเนี่ยผมยืนอยู่ด้านล่างนะน่าจะโดนเกลวินแกก่อนนะครับก่อนที่จะได้ฟาดอาชูราคาบุโตะไอเกลวินเตะหน้ามาหนึ่งทีจังหวะนี้ King Engine คืนกลับไปอ่าแล้วผม King Engine คืนกลับไปหนึ่งครั้งไล่ยิงมาโดรนไล่ยิงอ่าแล้วครับผมโลดไปก่อนเอาไม่มีลูกน้องกิกกี้รับ damage นะสำหรับโบรอสนะครับผมแล้วกระบองเหล็กโดนเตะยอดหน้ามาซิลเวอร์แฟงเปิดมาก่อนจังหวะแรกปื้มมา ปื้มมาหมัดสนันทละหินยี่สิบแปดล้านครับแล้วควงสว่านไปอีกหนึ่งทีจากบูบอมมาอีกสิบห้าล้านนะครับผมเน้นๆนะอ่าแล้วผมด้านนี้อะตอมิกมาแล้วอะตอมิกฟาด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  โล่เต็มๆแล้วมาตรงนี้ฟาดด้วงมาปึ๊กโอ้โหสามสิบล้านครับ ประมาณสามสิบล้านครับผมฟาดไปเต็มๆฮะตัดเลือดกันเต็มๆครับผมแล้วเคียวซามาฟาดคืนกลับมาสามสิบล้านเหมือนกันครับแล้วก็ฟาดมาอีกยี่สิบสี่ล้าน damage นี่แบบมา trade กันก็เรียกว่ามันจริงๆฮะแล้วก็เกลวินเตะยอดหน้ามาเกลวินเตะยอดหน้ามาหนึ่งทีอ่ะแล้วครับผมด้านนี้ ทางฝั่งเกลกันชุบครับเกลกันชุบครับไม่มี ultimate ใช้เลยครับผมแล้วนี่กระบองเหล็กปั่นไปก่อนแล้วทุบหนึ่งทีทุบหนึ่งทีมาจังหวะนี้ phase ที่หนึ่งครับ meta ของอะตอมิกนี่โหมันจริงๆอะแล้วอาชูราโหมดโดต่อยมาสิบเจ็ดล้าน damage ครับ สิบเจ็ดล้าน damage แล้วก็เกลกันชุบครับกระหน่ำสีแดงฮะกระหน่ำสีแดงมาแล้วแล้วก็ปั่นมายี่สิบเจ็ดล้าน damage ครับแล้ว ultimate skill ไม่มีใช้เหมือนกันโอ้โหดวงผมโดนฟาดแล้วสะท้อนแตกไปแล้วแล้วดูครับโล่ตรงนี้หายไปเลยนะครับผมนะแม่ตัดโล่ทิ้งไปแล้วครับผมสำหรับอะตอมิกนะฮะ ultimate skill นี่ฟาดรัวๆครับเอาละครับด้านนี้ไล่ยิงมาโดรนไล่ยิงมาหนึ่งทีแล้วก็แยกแล้วไล่ยิง trade คืนกลับไปสองทีสามทีครับเอาละครับด้านนี้ King Engine ครับมาแล้วครับผมใน phase ที่ phase ที่สองยิงมายิงโดรนมาโดน trade คืนกลับไป phase นี้ มาแล้วครับผมปู่ซิว่าแฟงอะเปิดมาก่อนเลยครับจังหวะนี้หมัดสนามทลายหินครับมันจะต่อยได้สองรอบนะปู่ซิลเวอร์แฟงปื้มมา คู่หูสถานนรกแล้วก็ปาดหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห เอาละครับผมด้านนี้อะตอมิกคริซึมปื้มมาสิบสามล้านเอาไปอีกหนึ่งดอก ปื้มมาอีกเก้าล้านสองแสน damage แล้วโดนสะท้อนแตกไปแล้วขึ้นมาปั่นอีกยี่สิบล้านครับผมกระบองเหล็กอะ โอ้โหแล้วก็ปั่นเลยครับผมจังหวะนี้ ปั่นมาเคียวซามะ โดนสะท้อนแตกครับ แล้วอาชูล่าโหมดโดอาชูล่าโหมดโดโอ้โห เก้าล้านสามแสนท่านผู้ชม แล้วก็ปั่นมาจังหวะนี้ ปั่นมา อะไรครับผมอะตอมิกอะ อะตอมิก ปั๊บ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 ไปหนึ่งที ปั๊บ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 ไปหนึ่งทีโอ้โหอะตอมิกของเคียวสมานี่แกแตกไปแล้วนะครับ แต่จริงอีกหนึ่งทีมที่อยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวลองเล่นดูนะ ในส่วนของตัวจักรพรรดิร่างสองคู่กับอะตอมิกเนี่ยไม่รู้จะ work ป่ะลอยไม่ได้เล่นนะลอยเล่นตัวของนี่แหละซิลแฟง แล้วปั่นเรียบร้อยครับ โอเคครับอาชุระคาบุโตะบินไปหวันแล้วนะฮะแล้ว หมาเหมือนกันครับผมจังหวะนี้ อ่ะกระบองเหล็กเขามาเหมือนกัน กระบองเหล็กเขามาเหมือนกัน เขามาเหมือนกันครับ อ่าแล้วโดรนไล่ยิงมาล่วงไปแล้วครับผมจะ ขึ้นมาขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นมาปั่นโล่เต็มๆอ่าแล้วผมสวนฮะอะตอมิคริซึมฟาดลงไปคุยล่ามะม่วงเรียบร้อยครับแล้วก็ฟาดไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมโอ้โหปิดเกมครับ แหม meta อะตอมิกจริงๆครับผมแบบนี้ เรียบร้อยครับผมก็เก็บชัยชนะไปนะครับผมนะ โอเคครับและนี่แหละครับผมคืออะตอมิกที่ผมรีวิวนะครับผมตอนนี้ก็พลัง ยี่สิบ ล้านนะนะครับผมก็เดี๋ยวพยายามลองดันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองหลายๆทีมนะไม่รู้ว่า meta ของ Southeast Asia เนี่ยจะเล่นเหมือน meta ของไต้หวันหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอลุ้นรอดูกันอีกทีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปดูกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับใครที่เปิดได้อะตอมิกขอให้ได้ขอให้โดนนะจ๊ะ